ชแวบมากันอีกแล้วจ้า
พบกันเหมือนเดิมกับสองสาว พี่เจี๊ยบแล้วก็สาวปองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนาพัฒนานิคมนะคะอ่าเราจะอยู่ที่ซอยสิบระหว่างสาย เอกและสายสองวันนี้เราจะมาชมบ้านหลังหนึ่งพอดีเจ้าของเขาฝากขาย
ใช่แล้ว
อ่า
บ้านอ่าเพิ่งสร้างนะคะ เนื้อที่อยู่อ่าอยู่ที่ห้าสิบตารางวา ก็เป็นพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่แปดสิบห้าตารางเมตร
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะคะ อยู่เส้นเส้นหลักเลย เดี๋ยวไปชมบริเวณรอบๆกันก่อน
นี่ถนน
จะได้เห็นวิวทิวทัศน์นะคะ
ค่ะทางที่เราส่งไปตรงนี้จะเป็นอ่าเส้นสายเอกนะคะ
นู่นมองเห็น
เหมาะ
ซอยสองเห็นวัดพรมเนาะนู่นวัดพรหมรังสี
ค่ะ เออ ค่ะ
เห็นโรงงานนะคะ โรงงานบีฟู้ด
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้จะรอบล้อมด้วยชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นตรงนั้นคือโรงงานเบทาโก โรงงานอาหารสัตว์เบทาโกนะคะ ที่มีถังน้ำ อันนู้นจะเป็น โรงงานมหาภัณฑ์นะคะ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆของ เนื้อที่นะคะ ที่อยู่ตรงบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ขนาด
ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะคะ
เจ้าของบ้าน
ไม่มี
ไม่มี เพราะเขาฝากเรา โอเค แอ๊กแอ๊กแอ๊ก อันนี้บริเวณโดยรอบนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ ก็สร้างเต็มพื้นที่เลยนะคะ อ่าก็จะมีรั้วนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ
ด้านข้างที่ไว้จอดรถนะคะตรงนี้
ใช่ อันนี้จะเป็นชั้นเดียวเนาะ บ้านบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
จะมีพื้นดินเหลืออยู่เพื่อ
ก็ไว้ทำ
ทำปลูกสวน
สวนชายสวนหย่อมก็ได้หรือเป็นต้นไม้
อ่า ดูฝั่งนี้มั่ง
อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ก็ทำสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็ด้านข้าง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยมีใครก็ไม่รู้แอบอยู่
สงสัยจะ
พอดีช่างช่างช่างมาบินโดรนให้เรา
อืม อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน
ทีมงานเราเอง
ในส่วนประตูทางเข้านี้นะคะ จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน กระเบื้องจะเป็นแกรนิตลายหินอ่อน ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องโถงรับแขกค่ะ ห้องนอนมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำแยกค่ะ ห้องนอนจะอยู่ทางซ้ายมือ นี่นะคะคือห้องนอนห้องแรกค่ะ จะอยู่ติดกับทางเข้า และอีกห้องนอนจะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ ภายในห้องนอนนะคะ ทั้งสองห้องจะมีหน้าต่างสองบาน ในส่วนห้องตรงข้ามกับห้องนอนจะเป็นห้องครัว ภายในห้องครัวจะมีเคาน์เตอร์สำหรับวางของและซิงค์น้ำไว้ให้ค่ะ และจะมีหน้าต่างระบายอากาศสองบานค่ะ ในส่วนห้องข้างๆกับห้องครัวนะคะ จะเป็นห้องน้ำ มีการแบ่งโซนแห้งและโซนเปียก ภายในโซนเปียกนะคะ จะมีฝักบัวค่ะ และโซนแห้งนะคะ จะมีโถส้วม อ่างล้างหน้าและกระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินออกมาจากห้องน้ำนะคะ ไปทางด้านหลัง จะมีประตูเพื่อเปิดออกไปทางด้านหลังได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ สามารถทำเป็นส่วนซักล้างได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการบ้านสักหลังหนึ่งในทำเลที่สวยงาม สงบ และอยู่ในที่ราบสูงสามารถมองเห็นวิวรอบๆได้อย่างชัดเจน บ้านหลังนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้ค่ะ และที่สำคัญราคาไม่แพง ราคาสุทธิอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมโอน สนใจติดต่อได้ที่เพจ หญิงอันขายที่ดินลพบุรี บริการรับฝากขายและจัดหาบ้านและที่ดิน ซื่อสัตย์โปร่งใสตรงไปตรงมา การันตีราคาเจ้าของไม่บวกเพิ่ม การตลาดฟรี ค่าโฆษณาฟรี รีวิวทรัพย์ฟรี พร้อมวิดีโอและภาพมุมสูง คลิปวิดีโอลงประกาศ หนึ่งร้อย เว็บ เหมาะสำหรับคนอยากขายบ้านและที่ดินได้เท่านั้น โทรเลย ศูนย์หกสอง สองหกสาม สองสามเก้าห้า